ทำไมอาจารย์ ไม่เห็น นู่นนี่นั่นเหมือนชาวบ้านใช่ไหม เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เออ ก็คือ อาจารย์เป็นคนที่ พยายามหาตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ตั้งแต่รู้ตัวว่าตัวเอง รู้ว่าอยู่บนโลกใบนี้แล้ว ก็คือณตอนนั้นอาจารย์เนี่ย อยู่กับพ่อแม่ครบเลย คือ มีทั้งพ่อทั้งแม่พี่น้องทุกคน รอบล้อมก็คือนั่งล้อมวงอ่ะก็เรียก แต่อาจารย์คนเดียวที่ไม่มีไม่มีความสุขก็คือ ฉันอยู่ที่นี่เพื่ออะไร เออ พี่น้องนี่ก็เหมือนไม่ใช่ของมันไม่ใช่ พ่อแม่ ก็ความคิดณตอนนั้นว่าไม่ใช่ คือยังขาด อย่างนี้ยังคิดว่าตัวเองขาด ก็คือเออวัยเด็กประมาณ ถ้าคนรู้ความมาเหรอส สมัยอาจารย์น่ะเหรออืม ไม่รู้อายุเท่าไหร่นะแต่รู้ว่าตัวเองอะ ที่อยู่กับพ่อแม่อยู่กับพี่น้องทุกคนน่ะ มันยังร้องไห้ทุกวันนะเด็กอะร้องไห้ทุกวันเด็กนะคะเด็กเลย ไม่ใช่ห้าขวบหรือหกขวบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ร้องไห้ทุกวันก็คือ ก็คือ ว่าฉันมาอยู่ที่นี่ทำไม ทำไมฉันต้องมาเกิดอยู่ที่นี่ ถามว่าพ่อแม่ลำบากไหมพ่อกับแม่ไม่ลำบาก พ่อเป็นคนที่มีตังค์มาก่อน พ่อแม่เป็นคนใจดีมีตังค์ไม่เคย ไม่เคยให้ลูกลำบากเลย คืออาจารย์เป็นคนที่ไม่ลำบาก เงินนะนะเพราะว่าพ่อเป็นคนที่ขาย พ่อเป็นคนหาเงินเก่งแม่ก็หาเงินเก่ง ไอ้เรื่องเงินน่ะสำหรับอาจารย์น่ะมันอยู่ในหัวมันอยู่ในใจมันอยู่ในสมอง คือเป็นลูกคนมีเงิน